เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เริ่มขึ้นแล้วครับผมนี่สำหรับหญ้าในข้าวนาปีครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยบ่หน่อยเลยทีเดียวครับนี่เนาะหลังจากที่ทำการหว่านไปแล้วนะครับ เป็นเวลา1 เดือนนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับ ผมนี่ ทั้งเริ่มขึ้นแซมเขาทั้งเริ่มขึ้นแซงเขาแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นักสุดนี่ก็คือผือหน้าครับพี่น้องครับที่เห็นกันอยู่นี่เนาะ นี่ครับบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ ผมนี่เนาะ และนอกจากนั้นนี่ครับผักบุ้งครับผักบุ้งนาเนาะพวกนี้ แล้วนอกจากนั้นนี่สโนหินสโนแดงก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ผมพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับ พี่น้องครับ <coughs> นี่มาเบิ่งให้ทั้งนี้ครับ ผลปรากฏว่า โอ้ นี่ ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนี่ ก็คือหญ้าเขานกครับ ผมพี่น้องครับนี่ หญ้าเขานกบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับ ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ผม เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่ปราบยากครับพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือหญ้าดอกขาวครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่หญ้าดอกขาว โอ้ยครับผมนี่เนาะ สำหรับไฮหน้านี่ก็คือเขานกกับหญ้าดอกขาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เต็มพื้นที่หน้าเลยครับผมนี่สำหรับข้าวนาปีในฤดูกาลนี้ครับผมนี่ และก็วันนี้ครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการที่จะทำการเปิดตัวนะครับ สำหรับ สารกำจัดหญ้านะครับ หรือว่ากำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ ซึ่งเป็นนาปีของเรานะครับ ผม ในช่วงนี้ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์ครับ พบกับเฮียอุ๊ดของเรา ได้เลยครับผม
สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชต่อเนื่องจากคลิปเมื่อครั้งที่ผ่านๆมานะครับ เกษตรกรที่ทำนามาแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ข้าวก็มีความสูงประมาณตั้งแต่ 1 คืบ หรือถึง 1 คืบกว่าๆกันแล้วนะครับ ก็สอบถามเข้ามาเยอะมากแล้วว่าในนาข้าวนะบางคนนี่ไม่สามารถที่จะคุมแห้งได้นะไม่ว่าจะเป็นติดธุระใดๆทั้งสิ้น หรือว่าเกี่ยวกับฝนตกอะไรก็ไม่ได้ฉีดคุมแห้ง หรือไม่ได้ฉีดตอนกำจัดหญ้าตอนหญ้า1 เซนถึง 1 นิ้วนะครับ ก็เลยสอบถามมาว่าในข้าวสูงประมาณ 1 คืบหรือคืบกว่าๆหญ้านี่จะสูงประมาณสัก 2-3 ข้อมือนี่จะใช้ยาอะไรกำจัดนะครับ ส่วนเรื่องหญ้าเนี่ยมีหญ้าอะไรบ้างก็อย่างที่คลิปอาจารย์ขวัญชัยที่ส่งมาดูตอนต้นคลิปนะครับว่าในนาปีนี่เริ่มแล้วในหญ้าที่พบก็เยอะแยะไปหมดก็คือที่เรียกว่าหญ้าสมปิเลยนะครับ สมปินี่คือหญ้าอะไรบ้างหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้าง กกต่างๆแล้วก็เถาเลื้อยนะครับก็นี่ก็คือมีทุกอย่างเลยในนาข้าวอยากจะ ทราบว่ามียาตัวไหนบ้างที่สามารถกำจัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างในนาข้าวเลยนะครับครับในวันนี้ผมเองก็จะมาแนะนำสินค้าในการกำจัดวัชพืชรุ่นหญ้าใหญ่นะหญ้าใหญ่ก็คือตั้งแต่2 นิ้วขึ้นไปนะหรือประมาณ1 นิ้วขึ้นไปนะครับนี้ก็คือหญ้าเริ่มโตแล้วข้าวนี่จะสูงอยู่ประมาณ1 คืบหรือ1 คืบกว่าๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คำว่าหญ้าซามปินี่มีหญ้าอะไรบ้างอันดับแรกเลยที่เกษตรกรชาวนาเราที่เจอเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือหญ้ากระดูกไก่หรือทางอีสานเรียกว่าหญ้าก้อง แขนอีสานใต้เรียกว่าหญ้ากอแดงนะครับหญ้า3ตัวนี้หรือว่า บางแห่งบางจังหวัดนี่เรียกเป็นหญ้าเดือยหญ้าดอกทุ่มนะชื่อเหล่านี้นี่มีหลากหลายแต่เป็นหญ้าชนิดเดียวกันนะครับก็คือหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าแดงหญ้าก้องแขนที่นิยมเรียกกันนะครับครับหญ้าตัวต่อมาก็คือหญ้าข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกหรือว่าหญ้าพุ่มพวงนะครับอันนี้กลุ่มของใบแคบยอดนิยมแล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังมาแรงคือหญ้ากระน่องไก่หรือทางราชการเรียกว่าหญ้าดอกขาวนะครับหรือว่าหญ้าล้มแพหญ้าสอนรามนะครับตัวนี้กำลังมากขึ้นเรื่อยๆเกษตรกรสอบถามเข้ามาว่ากำจัดยากมากๆเลยไม่มียาตัวไหนที่กำจัดได้นะครับอันนี้คือกลุ่มหญ้าใบแคบกันนะครับเรามาดูหญ้าใบกว้างก็คือตั้งแต่พวกหญ้ายางนะครับโนหินโนแดงนะครับก้นบึ้งนะก้นบึ้งก็คือหญ้าถั่วลิสงนานะครับเหมือนถั่วลิสงเลยนะครับปีกแมงดาบานไม่รู้โรยป่านะครับพวกผักโขมต่างๆนะครับสโนหินสโนแดงนะก้นบึ้งปีกแมงดาไมยราบหญ้าที่ฆ่ายากมากๆเลยนะครับนี่ก็คือกลุ่มของใบกว้างส่วนพวกเถาเลื้อยก็คือกลุ่มของ ผักบุ้งเครือตดหมูเครือตดหมานะครับแล้วก็สุดท้ายเลยกลุ่มของกกนะยอดนิยมเลยคือไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกกทรายหรือว่าผือนานะครับนี่ตระกูลกกที่เจอกันเยอะๆหรือว่าผือนาที่เราเรียกกันยอดนิยมว่าฮังกานะครับหญ้าฮังกานะครับนี่หญ้าเหล่านี้จะกำจัดหญ้าอะไรบ้างเกษตรกรเรียกกันรวมๆว่าหญ้าซามปิเลยนะครับมีทุกแนวเลยว่าจะทำยังไงดีนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเราก็ได้เปิดตัวยาอยู่ตัวหนึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะครับใน ที่เกษตรกรเอาไปใช้แล้วได้ผลเป็นอย่างดีนั่นก็คือชุด3พลังบวกนะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับนี่เป็นชุด3พลังบวกเมื่อคราว2 ปีที่แล้วนะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะครับแต่มาตอนนี้ปีนี้นะครับเราพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ออกมายังเป็น3พลังบวกอยู่เหมือนเดิม แต่ข้างในนี่จะเปลี่ยนไปนะครับจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้คือ3พลังบวกรุ่นใหม่เลยนะครับ นะครับเราเปลี่ยนจากตัวยาผงมาเป็นยาน้ำนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมีความเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมถึง 25% นะครับนี่ก็คือตัวโพลีบีทนะครับเข้ามาแทนตัวยาผงของรุ่นเก่านะครับนี่ก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนตัวต่อไปก็คือตัวคาเพอร์อันนี้ก็เป็นตัว เก่านะครับยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวอาวอนกาดชุดนี้ก็คือ3พลังบวกเป็นรุ่นใหม่นะครับกำจัดหญ้าอะไรได้บ้างรวมกันแล้วก็ประมาณ20กว่าชนิดนะครับในกล่องนี้ใส่มาทั้ง ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นสโหนหินสโหนแดงก้นบึ้งปีกแมงดาไมยราบเครือตดหมูเครือตดหมาหญ้าแดงนะครับหญ้าแดงหรือว่าก้องแขนนะครับหญ้าข้าวนกนกสีชมพูอันนี้ยกตัวอย่างเป็นบางอย่างมาให้ดูนะครับนี่ก็คือ3พลังบวกนะครับ3พลังบวกนี่นะครับเป็นกล่องที่จัดส่งง่ายกระชับ ข้างในมีโชว์สินค้าให้เห็นชัดเจนนะครับก็ประกอบไปด้วยยาที่ผมแจ้งไปแล้วก็คือโพลีบีทคาเพอร์แล้วก็อาวอนกาดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือกล่องชัดเจนของ โพลีบีท3พลังบวกนะครับเข้มข้น เพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง 25% ในราคาเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิมจากยาผงมาเป็นยาน้ำมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกตวงง่ายนะครับไม่เป็นฝุ่นนะครับซึ่งฝุ่นนี่อาจจะทำให้เกิดการเข้าตาเข้าจมูกได้แต่นี้เป็นน้ำในตัวง่ายใช้ง่ายแถมยังเข้มข้นกว่าเดิมถึง 25% ด้วย โพลีบีท3พลังบวกนะครับ3พลังบวกนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้ายอดนิยมนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีการลอกเลียนแบบเขาว่า3พลังบวกกันอย่างเยอะมากเพราะนั้นของแท้ต้องจากร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะครับมีโลโก้ของแท้ต้องมีโลโก้ไทยเจริญพาณิชย์ทุกกล่องนี่ก็คือ ยาฆ่าหญ้าในข้าวนาปีนะครับในข้าวนาปีที่ได้รับความนิยมตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เราก็ได้เปิดตัวใหม่ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมถึง 25% ในราคาเท่าเดิมนะครับในราคาเท่าเดิมแล้วก็หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับแล้วถ้ามีหญ้านอกเหนือจากที่กล่าวมาก็คือหญ้าหังกาผือนานะครับขี้อ้นหรือว่าเส้งใบมนนี่จะกำจัดด้วยหญ้าอะไรบ้างนะครับเพราะว่าสามพลังบวกนี่จะกำจัดหญ้าที่เป็นต้นใหญ่พวกนี้ไม่เก่งมากเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องหญ้าหังกาไข่เขียดขี้อ้นผักบุ้งนะครับก็ให้บวกเข้ากับดราก้อนมีนนะครับบวกเข้ากับดราก้อนมีนได้เลยตัวนี้นี่เก็บทุกแนวเลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือเกษตรกรท่านใดที่มีสมปิทั้งหมดเลยนะครับสามารถเอาตัว3พลังบวกบวกเข้ากับดราก้อนมีนได้เลยนะครับต่อยาที่เอามาโชว์ในวันนี้นะครับก็เป็นกลุ่มของยาฆ่าหญ้า ขนาดใหญ่ก็คือตั้งแต่ 2 นิ้วขึ้นไป ความสูงของต้นข้าวนี่ต้องให้สูงประมาณ 1 คืบขึ้นไป ถึงจะค่อยฉีดได้นะครับ ต้นข้าวที่เล็กกว่า 1 คืบนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ เพราะยาชุดนี้นี่เป็นยาชุด ฆ่าหญ้าใหญ่ ต้นต้องสูง 1 คืบขึ้นไปเท่านั้นครับเกษตรกรท่านใดสนใจที่อยากจะได้โพลีบีส3พลังบวกที่เข้มข้นมากขึ้นถึง 25% ไปใช้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับส่วน
Just think it through. Just think it through.